สวัสดีครับ ผมเภสัชกรเอ็กซ์นะครับ ชื่อจริงสอนสหนัทอาชามณีพาดาพัฒน์ครับ เรียกสั้นว่าหมอเอ็กซ์นะครับ ผมเองก็จบทางด้านเภสัชศาสตร์นะครับ เกี่ยวกับทางด้านผลิตยาและอาหารเสริมโดยตรงนะครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ เกือบ ยี่สิบ ปีนะครับ ผมอยู่ในแวดวงธุรกิจการผลิตอาหารเสริมนะครับ มันจึงทำให้ผมเนี่ยมีความรู้ความสามารถนะครับ และก็มั่นใจตัวเองมากนะครับ ว่าทุกๆผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ผลิตออกมาโดยผมนะครับ จะต้องมีความปลอดภัยสูงสุดนะครับ โดยที่จะต้องไม่ส่งผลต่อตับไตของคนไข้ที่ทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของผม รวมถึงในเรื่องของประสิทธิภาพการเห็นผลต่างๆ จะต้องเห็นผลได้จริง และจะต้องเห็นผลได้ไว วันนี้นะครับ ถ้าอาหารเสริมที่ดีนะครับ เวลาที่เราทานเข้าไปเนี่ย เราจะต้องเห็นผลภายใน สาม วัน ห้า วัน เจ็ด วัน คือจะต้องเห็นผลถึงการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นของร่างกายของเรานะครับ เพราะเนี่ยผมจะนำความรู้ความสามารถที่ตลอดเวลาเกือบ ยี่สิบ ปีเนี่ยมาพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมให้กับบริษัท ดับเบิลยู พี นะครับ รวมถึงผมเองก็มีประสบการณ์นะครับ ทางด้านการทำธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจขายตรงนะครับ มาเกือบ เจ็ด ปี และผมเองก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยนะครับ มันจึงทำให้ผมเนี่ยได้เห็นถึงความสวยงามของธุรกิจขายตรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ ในเรื่องของการสร้างรายได้ไร้ขีดจำกัด รวมถึงในเรื่องของการสามารถช่วยเหลือเพื่อนๆ ช่วยเหลือผู้ที่มีเป้าหมายเนี่ยทำให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิต ทำให้เขาเกิดมีรายได้หลักพันนะครับ หลักหลายๆหมื่น จนถึงหลักหลายๆแสน จนถึงหลักล้านเลยได้จริงนะครับ ในธุรกิจขายตรงนะครับ และผมเองนะครับก็จะนำความรู้ความสามารถตลอดระยะเวลาเกือบ ยี่สิบ ปี ทั้งในเรื่องของการผลิตอาหารเสริมที่ดีนะครับ รวมถึงประสบการณ์ในการทำธุรกิจขายตรงให้ประสบความสำเร็จ ผมจะนำมาใช้กับบริษัท ดับเบิลยู พี นะครับ โดยที่จะตั้งใจนำพาสมาชิกผู้นำทุกคนนะครับ ที่มีเป้าหมายที่อยากประสบความสำเร็จในชีวิตนะฮะ จะต้องประสบความสำเร็จในชีวิตได้จริงที่บริษัท ดับเบิลยู พี สุดท้ายนี้ผมเองก็ขอยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ สมาชิกใหม่เพื่อนใหม่เข้าสู่ครอบครัวบริษัท ดับเบิลยู พี Healthy Wonder จำกัดทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ